ปลาร้าต่อน
ปลาร้าต่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีมาดามหมึกมาแล้วจ้า มื้อนี้มาดามสิพามากินตำบักหุ่ง มีปลาร้าต่อนนำนี่ ปลาร้าต่อน
ปลาร้าต่อน
แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เดี๋ยวซิมก่อนคำแรก อืม สุดยอด มีผัก ผักชีลาว ถั่ว มีหมู หมูทอด หมูสามชั้น มามามา คุยเลย อืม สุดยอด กินข้าวกันยังพี่น้องเอ้ย มากินข้าวร่วมกันเด้อ หืม หิวข้าวแม่มื้อนี้ ขาดบ่ได้เลยส้มตำ อาหารหลัก ขาดปลาร้าบ่ได้ ร่างกายขาดปลาร้าไม่ได้ หืม คำใดก็แซ่บ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิป อั่น เฮ็ดคลิปไปเที่ยวเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด เขา รณรงค์ให้อยู่บ้านก็บ่ได้ให้สถานที่มันก็ปิดหลายที่แล้วก็มันก็เป็นเสี่ยงกับเชื้อโรคเนาะ ตอนนี้ก็เลยคลิปพาไปเที่ยวก็เลยบ่ค่อยได้ลง เอาไว้เดี๋ยวถ้าช่วงโควิดหายดีๆแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวใหม่ สิอั่นไปแล้วก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เผื่อผู้ใดชอบผู้ใดอยากไปก็ผู้ใดอยากเห็นจั่งซี้อืมอืมได้กินปลาร้าแล้วมีแรงมันมีข้าวปุ้นไหมเนี่ยบ่ได้ออกไปข้างนอกบ่ได้ไปตลาด กินเท่าที่มันมีอยู่ในบ้านเนี่ยได้อิหยังกินกันซุมเจ้าคลิปของมาดามมันช่องของมาดามก็เป็นเป็นช่องช่องที่เปิดใหม่เนาะจ้ะก็ยังบ่ทันได้มีวิดีโอเยอะแยะมากมายจั่งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาดามนำเด้อจ้า มาเว้ามาคุยเล่นนำกันม่วนๆเนาะเฮฮาไปตามประสาเนาะปานใดมันสิผ่านพ้นไปดูอันช่วงโควิดโคแวดเนี่ยโรคบ้าโรคบอนี่ให้มันหายไวๆให้มันไปพ้นไวๆภาวนา ยากเนาะพี่น้องเนาะเป็นโรคระบาดทำมาหากินก็ลำบาก การเดินทางการอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างลำบากไปหมดญ้อนโรคโรคนี้จั่งใดก็ดูแลตัวเองกันเด้อพี่น้องเด้ออืมกินยามใดก็แซ่บนะ เนี่ยผักชีผักชีลาวนี่นะ แต่ก่อนนี่ แต่น้อยน้อย บ่กินดอก พ่อแม่เห็นพ่อแม่เพิ่นกินเนาะ แต่เจ้าของนั้นบ่กินแต่น้อยน้อยนั้นว่ามันเหม็น มันเหม็น ตอนน้อยน้อยคิดว่ามันเหม็น ก็ยังคิดว่าเขากินได้จั่งใด มันคือเหม็นแท้ เดี๋ยวนี้มักแล้ว ชอบ กินได้แทบทุกผัก เป็นคนชอบกินผัก ทอดหมูสามชั้น หมูนี่บ่ค่อยกรอบปานใด หนังหมู ทอดเอง บ่มีหยังดอกมาดาม ส้มตำ มัก มื้อใดมื้อใดก็ส้มตำ ข้าว ส้มตำ ข้าวปุ้น มักหลาย กินยามใดก็บ่เบื่อ ก็บ่เบื่อได้ บ่ได้เบื่อเป็นจักเที่ยเนาะ จ้า จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายหลาย โอ้ย เสียงรถมา ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายหลายนะจ๊ะที่ เอ่อ ติดตามรับชม คลิปแล้วก็ติดตามช่องของมาดามเนาะ จั่งใดมาดามก็ขอฝาก ช่องอำมาดามหมึกไว้นำแหน่ เนาะ เป็นช่องน้องใหม่ เพื่อยามพี่น้อง เอ่อ ว่างว่าง อยู่ว่างว่างบ่มีหยังเฮ็ดหรือว่า เปิดเบิ่ง YouTube แก้เหงาเพลินเพลินอิหยังก็จะเห็นช่องของมาดามก็กดเบิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า คัน คันมักก็กดช่วยกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่ มื้อนี้ก็อิ่มแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเนาะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้า เอาไว้ถ้าช่วงโควิดหายแล้วเดี๋ยวมาดามสิพาไปเที่ยว เดี๋ยวลองติดตามไว้เบิ่งว่ามาดามสิพาไปเที่ยวใดแหน่เนาะ มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนจ้า ค่ะ บ๊ายบาย